นี่ ฉันหิวอ่ะ ซื้อสลายมาให้ฉันกินหน่อยสิ นี่ อยากกินมันฝรั่งทอดอ่ะซื้อมาเซ นี่ ฉันหิวอ่ะ ซื้อสลายมาให้ฉันกินหน่อยสิ อ่ะ <coughs> นี่ ฉันหิวอ่ะ ซื้อสลายมาให้ฉัน <coughs> นี่ ฉันหิวอ่ะ ซื้อสลายมาให้ฉันกินหน่อยสิ โอเคพอได้ มา หนึ่งสองสามนี่ ฉันหิวอ่ะ ว้า หนึ่งสองสาม นี่ ฉันหิวอ่ะ ไปซื้อสลายมาให้ฉันกินหน่อยสิ อยากกินมันฝรั่งทอดอ่ะไปซื้อมาสิ <laughs> ต้องงี้ใช่ไหม อ่าต้องงี้ เหมือนต้องมาทางนี้เหรอ หรือต้องมาจากนี้วะ โอ้ย ผมเหี้ยนี่ก็เข้าปากเข้าตา อ่ะ โอ้ย ทุย ไม่โดนอีก โย่ โอ้ย เฮีย โย่